สวัสดีครับ สวัสดีกันตอนเช้าๆนะครับ เช้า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 ๆดึกๆนะครับ พอดีว่ามี ผู้โดยสารนะครับ ได้เรียกใช้แท็กซี่ไทยใน YouTube เหมือนเดิมนะครับ มาจากต่างจังหวัดนะครับ มาลงรถที่รังสิตที่จริงจองรถผมไว้ตั้งแต่1วันแล้วนะครับ ตอนนี้ตี 4:30นะครับ จอดคุยกับท่านอยู่ผู้โดยสารไปร้านสะดวกซื้อนะครับ ก็ขอบคุณผู้โดยสารนะครับ ท่านนี้นะครับ จะขึ้นเครื่องเที่ยงนะครับ แต่ว่า มาลง รังสิตนะครับ <laughs> ตี 3กว่านะครับ นั่งรถตู้มานะครับ โอ้โหทรมานมากนะครับ ถ้าไปนั่งรอสุวรรณภูมิเนี่ยคนมันรอนั่งขึ้นเครื่องนะครับ ก็คือว่าแกบอกว่าแกไม่เคยเข้ามาในเมืองว่าตรงๆเลยนะครับ ผมก็เลย อยากใช้แท็กซี่ไทยนะครับ ผมก็เลยสอบถามผู้โดยสารว่า เวลาลงรถทัวร์ที่รังสิตเนี่ยเขามีแท็กซี่มาเรียกไหมเขาบอกมีเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็ ไปอย่างนั้นอย่างนี้อ้างอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ว่าระยะทางมันไกลกี่กิโลนะครับ แต่เขาก็ไม่ได้ไปนะ เพราะว่าเขาโทรมาหาผมแล้ว ผมนอนอยู่ห้องอยู่นะครับ ตี 3:30นะครับโทร ตี 3:30นะครับ ผมก็ถามเขาว่าจะรอไหมเขาบอกว่ารอ ก็คือรอผม1ชั่วโมงนะครับ ผมมารับเขาตี 4กว่านะครับ แล้วก็ แนะนำให้ซื้อของร้านสะดวกซื้อไปตุนไว้นะครับ เพราะว่า กับข้าวอะไรต่างๆเนี่ยในสนามบินนี่มันแพงนะครับ มันแพงนะครับ แล้วก็ผมก็เลยแนะนำนะครับ พามาจอดอยู่แถววิภาวดีรังสิตนะครับ ผมไม่ขึ้นทางด่วนนะครับ ผมพาผู้โดยสารวิ่งเส้น วิภาวดีดินแดงพระราม 9นะครับ ออกไปธรรมดานะครับ เพราะว่าผู้โดยสารนี่ไม่รีบนะครับ ผมก็เลยพาเขาไปเส้นนี้นะครับ ผมก็ได้สอบถามผู้โดยสารนะครับ ผู้โดยสารเขาก็ได้ search มาดูผมนะครับ ก็ในลักษณะแบบว่าพูดตรงๆอะนะผมไม่ได้โกงเพราะเนี่ยหากินไม่ได้คดโกง ผมก็ไปตามมิเตอร์นะครับ แต่ผมวิ่ง <laughs> ผมไม่ได้ถ่ายเอาตอนที่วิ่งมานะครับ เพราะว่าผมไม่อยากถ่ายเอาเพื่อนร่วมอาชีพนะครับ มันคือ ถ้าผมนึกภาพแล้วว่าแถวรังสิตผู้โดยสารที่เคยนั่งเคยอะไรก็น่าจะรู้แล้วแหละว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็คิดเอานะครับ ถ้าผู้โดยสารนะครับที่เขาดูคลิปผมอยู่นะครับ ก็นั่นแหละครับ ก็เรียกใช้แท็กซี่ไทยนะครับ แล้วก็เบอร์โทรเนี่ยผมก็ จะคอยทิ้งไว้ตลอดให้ท่านได้โทรเข้ามาสอบถามนะครับ ว่าจะไปไหนมาไหนนะครับ ท่านจะไปไม่ไปผมก็ไม่ได้ว่านะครับ ผมยินดี ให้คำปรึกษาซะมากกว่านะครับ ท่านที่เข้ามากรุงเทพนะครับ เพราะว่าพูดตรงๆ ผมรู้กว่าท่านแน่นอนนะครับ ท่านอยู่ต่างจังหวัดอาจจะ ไม่รู้ที่ลงรถขึ้นรถนะครับ ผมก็เลยได้บอกต่างๆนะครับ อย่างมาอย่างนี้เนี่ย จะไปขึ้นเครื่องนะครับ พ่อแม่ลูกนะครับ พาลูกมาเที่ยวนะครับ เราเห็นสภาพพ่อแม่เขามาเที่ยวนี่เราก็ดีใจนะเราก็เห็นใจนะครับ มันไม่ต่างกับลูกชายผมลูกชายผมก็มาต่างจังหวัดเหมือนกันนะครับ แต่ว่าลูกชายเนี่ย นั่งรถตู้มานะครับรถตู้ที่บ้านเลยรับที่บ้านเรามาส่งถึงที่เลยนะครับ ก็โอเคนะครับแบบนั้นแต่บางท่านนี่มาในลักษณะลงรถทัวร์แล้วต้องมาต่อรถอย่างนี้มันก็ นะต้องต่อแท็กซี่อย่างนี้ไง มันก็ต้องโดน อะไรต่างๆนะครับผมก็เลย นี่แหละมาทำคลิปแนะนำอย่างนี้แหละเนี่ย แล้วมาดูกันนะครับผมรับผู้โดยสาร จากหน้าเมเจอร์รังสิตนะ กดมิเตอร์ไปสุวรรณภูมิ <coughs> ครั้งก่อนนี้ กดมิเตอร์แถวนวนคร ไป สุวรรณภูมินะครับจากนวนครไปนี่600 บาทนะไปสุวรรณภูมิแต่ตรงนี้เป็น รังสิตย่นขึ้นมาอีกนะครับ เดินมาแล้วนะครับ ผมก็อาจจะถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างนั่นแหละนะครับเดี๋ยวอาจจะขอทำคลิปด้วยก็ได้นะครับ ได้เยอะเนาะ ในประเทศจะเป็นประตู1 ถึง 3นะครับ จะเป็นถ้า4ไปขึ้นไปมันจะเป็นต่างประเทศนะ ที่ต้องเนี่ยฝั่งทางการบินไทยเนี่ยตรงเข้าไปนี่แหละมาเช้านิดหนึ่ง <laughs> ของมาเยอะเอาแถวนี้เนาะ เอาละ มิเตอร์483 บาท
รู้สึกว่าเจ๊
เอ้ย483 บาทนะครับ อ๋อหลับเลย
สนามบิน
ถ้ายังไงนั่นแหละมาก็โทรเรียกแท็กซี่ด้วยนะ
อ่าให้ 500 ค่ะ
ให้ 500เลยโอ้โหผู้โดยสารใจดี
จ้าขอบคุณที่พาซื้อของซื้ออะไร
โอ้ไม่เป็นไรครับ มันเป็นปกติของแท็กซี่ไทย
นี่จะได้
อย่าลืมของทางท้ายรถนะครับ
ขอบคุณค่ะ
โชคดีเด้อ ยังไงถ้ามาก็ไม่มีรถอะไรก็ให้โทรตามนั่นแหละที่เคยเรียกนั่นแหละ
จ้า จ้า
ครับ เดินทางปลอดภัยครับ ตัวเล็กไม่ลงเหรอ <laughs> อ๋อ พ่ออยู่ข้างหลังลืมไป จอดนานไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราไปคุยกันข้างหน้าดีกว่านะครับว่ามิเตอร์แล้วก็ใช้เวลากี่นาทีนะครับแล้วก็เราจอดหาพาผู้โดยสารซื้อของด้วยไง จอดตรงนี้ไม่ได้หรอกเดี๋ยว เขาเปิดวอไล่นะครับนายท่าเขาไล่นะครับ ไม่มีผู้โดยสารออกมาบ่ <laughs> ไปหมุนแวบๆไม่เปิดวอไล่ โอเคครับท่าน เห็นไหมมิเตอร์เมื่อกี้มัน480กว่าบาทนะผมจอดเมื่อกี้เนี่ยนะครับ จากรังสิตมา เนี่ย55กิโลนะท่านนะถ้านวะเนี่ยประมาณ70กิโลนะท่านนะ ใช้เวลาก็ ชั่วโมงหนึ่งไปนะครับ50กว่านาทีนะครับเพราะว่าเราจอดให้ผู้โดยสารซื้อของด้วยซื้อของมาตุนด้วยนะครับเพราะว่าของแถวเนี้ยมันแพงนะครับของแถวนี้มันแพงนะครับข้างในสนามบินเนี่ย แตะไม่ได้นะครับก็เลยให้ผู้โดยสารซื้อตุนเพราะว่าผู้โดยสารขึ้นเครื่องเที่ยงนะครับก็ท่านดูเวลาตี 5โอ้เช็ดได้นั่งรอยังไงนะครับ <laughs> นี่แหละครับมิเตอร์เนาะเอาตามนั้นนะท่านนะ ลงมาได้มีโอกาสนะครับเอาบรรยากาศโดยรวมมาฝากท่านๆก่อนนะครับ เดี๋ยวไม่มีคนไล่หรอกไม่มีรปภหรอกมั้งสองคนนั้นไปหรือเปล่า นะครับก็เอาบรรยากาศนะครับเช้าๆนะครับที่สนามบินสุวรรณภูมินะท่านนะ มันจะเป็นขาออกนะท่านนะข้างบนนะข้างในนี่เข้าไม่ได้นะข้างในมันจะเป็นรถเขาเรียกรถส่วนบุคคลนะถ้าเลนนอกเนี่ย ก็จะเป็นแท็กซี่นะครับ ผมถึงให้ผู้โดยสารที่เรียกผมสุวรรณภูมิผมจะให้ผู้โดยสารเนี่ยเดินจากข้างโน้นแล้วก็เดินมานี่แล้วก็มาขึ้นเลนนอกสุดนะครับ เพราะว่าเราจะเข้าข้างในไม่ได้แท็กซี่เข้าไม่ได้เขาไม่ให้เข้านะครับเป็นที่ส่วนบุคคลนะ อันนี้คือชั้น3นะท่านนะผู้โดยสารนะชั้น3ท่านที่ถ้ามาต่างประเทศนะ ชั้น3ขาออกถ้าผมมารับข้างล่างก็มารับไม่ได้เพราะว่าข้างล่างนี่ก็จะเป็นแท็กซี่ <coughs> ประจำของเขานะครับเราก็ไม่สามารถที่จะลงไปรับได้ ก็ต้องให้ผู้โดยสารเดินขึ้นมาข้างบนนะครับ เดินขึ้นมาข้างบนแล้วก็ เดินออกมาตรงเนี้ย แล้วเรามานัดกันที่ประตู1ถึงประตู10ประตูไหนก็ได้นะครับนะนี่บรรยากาศเช้าๆนะท่านนะ โอเคครับเรามาเจอกันท้ายคลิปแล้วนะครับ ก็นะครับ ผู้โดยสารนะครับเรียกใช้นะครับ คำเดิมนะครับให้โทรมาจองไว้ก่อนแบบ อย่ามาฉุกเฉินแบบนี้นะครับฉุกเฉินแบบนี้ก็ อาจจะมารับท่านช้านะท่านต้องนัดผมไว้ก่อนนะครับที่จริงนี่นัดกันไว้ตี 4ถึงตี 5เข้ามาก่อนก็ เขารอก็ถือว่าโอเคนะครับรอก็ถือว่าโอเคนะครับที่จริงเนี่ยนัดกันไว้ตี 4ตี 5แล้วโทรมาตี 3:30ก็เตรียมตัวไม่ทันแหละครับ ก็ให้ผู้โดยสารนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับ ที่ขับแท็กซี่นะครับก็อยากให้หากินโดย สุจริตนะครับ อย่างเช่นตี 5เนี่ยปกติผมออกรถมาบางทียังไม่ได้สักบาทนะครับถึงตีรถเปล่ามาที่รังสิตแต่มันก็คุ้มนะครับท่านอย่าไปพะวงกับ กิโลว่าวิ่ง100 กิโลต้องได้เงินเท่านั้นเท่านี้นะครับให้ท่านคิดว่าไอ้เวลาเนี่ยตี 5เนี่ย ปกติได้เงินแค่100 200เต็มที่ผมนะได้200หรือ300เนี่ย อันนี้ผู้โดยสารได้มา500แล้วผมก็จะออกไปนี่แหละ ร่มเกล้าแล้วก็จะเปิด LINE MAN แล้วทีนี้เปิด LINE MAN แล้วเพราะว่าเมื่อกี้นี้ไม่ได้เปิดนะครับไม่ได้เปิดแอปนะครับ ผมปิดอยู่นะครับเพราะว่าเรามีผู้โดยสารอยู่นะครับผมก็เลย ชาร์จแบตด้วยนะครับใช้แอปนะครับถ้า 30-40 กิโลเนี่ยผมจิ้มแน่นอนนะครับไม่รู้เราไปไหนแต่ได้แน่นอนละ300กว่า400นะครับมันคุ้มอย่างนี้นะครับฉะนั้นแล้วท่านขับแท็กซี่เนี่ยท่านให้ดูเวลาตี 5 6 โมงนี่ท่านได้เงิน1,000ท่านมีความสุขท่านไม่ต้องไปดูระยะทางนะสำหรับเพื่อนร่วมอาชีพนะที่ขับแท็กซี่ใหม่ๆนะที่ถามแต่สำหรับผู้โดยสารนะ ที่เรียกแท็กซี่ก็นั่นแหละครับก็ขอบคุณทุกท่านนะให้เรียกใช้ก็โทรจองไว้ล่วงหน้าหรือว่ามาสอบถามต่างๆก็ยินดีนะครับโอเคครับคลิปนี้ผมก็คงจะได้ เอาไว้แค่นี้แหละทั้งพูดทั้งระแวงนะครับ ทั้งมองนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนายท่าเขามาไล่ ไล่แล้วก็มันจะดูไม่ดีนะครับเขาก็ไม่อยากจอดนะให้เขาว่าให้นะพูดตรงๆนะครับ ถ้าจะเป็นลักษณะถ้าผู้โดยสาร เดินออกมาขึ้นแท็กซี่ผมนี่มันก็คงไม่มีหรอก แต่ถ้ามีมันก็คงฟลุกมากๆเลยแหละนะครับ <laughs> โอเคครับ ตี 5แล้ว ได้เงิน500นะครับ ออกรถมาตี 3 ครึ่ง <laughs> โอเค คลิปนี้ผมก็คงเอาไว้แค่นี้ พี่ๆน้องๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ แท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็คงเอาไว้แค่นี้นะครับ ขอกราบสวัสดีครับ